นี่เป็นพระนะครับ ที่งมขึ้นมาได้จากน้ำนะครับ เราจะมาแกะกันนะครับ แกะให้ดูว่าเป็นพระอะไรนะครับ ผมไม่ได้เอาไปไปจุ่มน้ำมานะ ดูจากคราบนะครับ เอ่อคุณบอยแกะให้ผมหน่อยครับ มีมีดไหม
สักครู่นะครับ
อุ้ยเชี่ยห้อง เล็บเหียกนะ แน่นไม่แน่น
แน่นมาก
เห็นลำลางลำไรนะ ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะ งานลุ้นพร้อมกันเลยครับ แกะมาแล้วครับ เฮ้ย
หลวงปู่ทวดหัวโตนะครับ
หลวงปู่ทวดครับ หลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ไม่รู้ว่ารุ่นไหนนะครับ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อย ไม่รู้รุ่นไหนเหมือนกัน วัดไหนสร้างไม่แน่ใจนะ นี่ น้ำทะเลจืด อุ้ย แต่ผมไปดำเมื่อกี้เค็มมากเลย